ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่องเคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับผมกับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งร้านของผมนะครับที่เปิดท้ายขายส้มสายน้ำผึ้งนะครับ เป็นส้มสายน้ำผึ้งเบอร์เล็กนะครับเบอร์น้อยนะครับเขาขายกันอยู่ที่สี่โลร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง บ่ายๆนะครับ ตอนนี้กับบ่ายสองสามสิบห้า นะครับบ่ายสองสามสิบห้าเขาก็สิตั้งร้านนะครับมาเปิดท้ายอยู่ที่ตลาด นะครับ เป็นตลาดกับข้าวบ่แม่นตลาดนัดนะครับเป็นตลาดกับข้าวแลงนะครับกับบ่ใหญ่ปานใด นะครับเพราะว่าอยู่ที่อำเภอที่ผมตั้งนี่ตลาด ตลาดนัดจะเป็นมื้อวันจันทร์นะครับมื้อเฮาถ่ายทำมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ แลงวันศุกร์นะครับ มาตั้งตลาดแลงนะครับ บ่ค่อยได้แต่งร้านนะครับเพราะว่าของเฮาหลายบ่อยากเอาลงรถ นะครับของเฮาหลายบ่ได้บ่ได้เอาลงรถนะครับเฮาก็ใส่ถุงแบบนี้ล่ะ นะครับวิธีการขายของผมก็ยังคงเดิมนะครับผมจะเน้นการใส่ถุงนะครับบ่ได้บ่ได้เท บ่ได้เทกองให้เลือกนะครับเป็นการใส่ถุงขายเลยนะครับ เน้นถุงละร้อย นะครับสี่โลร้อยนะครับ ก็มีแบ่งอยู่นะครับเป็นถุงห้าสิบบาทสองโลนี่แหละ นะครับผม สายน้ำผึ้งนะครับ รอบนี้เขาได้มาราคาค่อนข้างแพงอยู่นะครับ ค่อนข้างแพงนะครับเขาได้มา เฉลี่ยนะครับเฉลี่ยทั้งเบิดนะครับอยู่ประมาณสิบห้าบาทนะครับ สิบห้าบาท สามสิบลังนะครับ สามสิบลังต่อเที่ยวต่อรอบนะครับเป้าหมายในการขายของเราจะอยู่ที่สามมื้อนะครับก็มีบางเทื่อที่เราขายเบิดภายในสองมื้อก็มีนะครับ แต่ว่าหลักๆในการตั้งเป้าหมายเราก็ตั้งเพื่อไว้ก่อนนะครับสามมื้อ นี่นะครับก็ง่ายๆนะครับโฮมตัวเดียว มีแต่สั่งนะครับซื้อป้ายมาเขียนแค่นี้ก็ตั้งร้านได้ นะครับตั้งร้านได้แล้ว สำหรับช่วงเช้านะครับเขาผมมาสวยแหน่จักหน่อยบางเช้าเนี่ยเพราะว่าลงของเนาะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า ได้ประมาณพันห้าร้อยเก้าสิบบาท พันห้าพันหก ครับได้ประมาณพันหกนั่นละ นะครับ ช่วงเช้า กะบ่แม่นว่าเช้าดอกพี่น้องเกือบสิบโมงพู้นละว่าเราจะได้มานะครับบ่ได้ตั้งอยู่นี่ ช่วงเช้าเราจะไปอยู่ถนน เปิดท้ายอยู่ถนน นะครับ ประมาณนี้ล่ะบ่ายสองนะครับเราก็สิยับมา อยู่ตลาดหม้องนี้นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเนาะสำหรับ การเปิดท้ายขายส้มเขียวหวานนะครับในราคานี่แหละสี่โลร้อยนะครับส่วนส้มก็ พยายามหาให้มันเข้าล็อกกับราคานี้ นะครับราคานี้ล่ะขายดี นะครับอยากขายดีต้องสี่โลร้อยคือจังสโลแกนเฮานี่ล่ะ นะครับอยากขายดีต้องสี่โลร้อยนะครับ สายน้ำผึ้งช่วงนี้ก็บ่ค่อยสวยมันเป็นสายน้ำผึ้งชุดที่สองนะครับของแต่ละสวนนี่ เพราะนั่นแม่นชุดแรกแล้วนะครับชุดที่สองก็บ่ค่อยสวยปานใด นะครับ แต่ว่าที่เฮาได้มามื้อนี้ก็ ถือว่ายังโอเคอยู่ นะครับส่วนผลไม้อย่างอื่นนะครับทางเฮาก็บ่ทันได้ วางแผนไว้นะครับว่าจะเป็นหมากหยังนะครับ ค่อยถ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับพี่น้องที่เริ่มอาชีพนี้แล้วนะครับก็ อย่าอย่าฟ้าวเปลี่ยนจากส้มนะครับก็ยังขายได้อยู่นะครับเรื่อยๆนอกจากมันจะตันที่ราคาอีหลีนะครับราคามันเปลี่ยนแปลงขึ้นสูง นะครับคุณภาพบ่ดีนะครับก็ค่อยเปลี่ยน นะครับว่าส้มเนี่ยคนกินโดนนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องบ่หน่อยก็หลายนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ